เหล่ากาชาดจังหวัด buriram บูรณาการหลายหน่วยงานเยียวยาจิตใจดูแลเด็กในศูนย์พักพิงชั่วคราวให้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เภสัชกรหญิงณัฐรดาปิจนำนายกเหล่ากาชาดจังหวัด buriram พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เดินทางไปเยี่ยมและร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆที่ติดตามผู้ปกครองเข้าพักอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัด buriram โดยมีสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด buriram บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัด buriram จัดเจ้าหน้าที่ไปชวนเด็กๆทำกิจกรรมการเรียนรู้วาดภาพระบายสีห้องสมุดเคลื่อนที่ตลอดทั้งกิจกรรมสันทนาการลดความเครียดหวาดกลัวกับเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่กระสุนปืนใหญ่ตกมาใส่บ้านเรือนประชาชนพื้นที่อำเภอบ้านกรวด อำเภอละหานทราย อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด buriram ส่งผลให้ประชาชนต้องอพยพย้ายหนีออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยเฉพาะศูนย์พักพิงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัด buriram ที่มีผู้อพยพเข้ามาอยู่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน มีเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบแปด ปี อาศัยอยู่ในศูนย์ประมาณ สามพัน คนเภสัชกรหญิงณัฐรดาปิจนำนายกเหล่ากาชาดจังหวัด buriram เปิดเผยว่าในการดูแลช่วยเหลือผู้อพยพได้จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์นมสำหรับเด็กอ่อนผ้าอ้อมสำเร็จรูปตลอดทั้งสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมอบให้ผู้ที่อพยพจัดหาเตียงผู้ป่วยให้กับศูนย์พักพิงโรงพยาบาล buriram ตลอดทั้งงานรับบริจาคโลหิตสำรองส่วนในเรื่องของเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสในการเรียนหนังสือหรือปิดโรงเรียนก็ดูแลเรื่องสันทนาการทำกิจกรรมผ่อนคลายลดอาการเครียดซึมเศร้าและหวาดผวาร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด buriram และหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนมาอย่างต่อเนื่องและได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นอย่างดี
รัมย์มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรมอาทิเช่นในเรื่องของการวาดภาพระบายสีนะคะแล้วก็ในส่วนเรื่องของเอ่อมีตู้ เขาเรียกว่า ห้องสมุดเคลื่อนที่มีติดแอร์นะคะแล้วก็กิจกรรมสันทนาการการดูทีวีนะคะโทรทัศน์แล้วก็มีเรื่องการเล่นเกมนะคะคือในช่วงแรกหลังเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นเนี่ยก็เด็กจะมีความเครียดนิดนึงนะคะก็จะเน้นเป็นเรื่องของกิจกรรมสันทนาการเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะส่วนในเรื่องของอ่าทางด้านวิชาการเนี้ยเดี๋ยวจะค่อยๆปรับอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีสมาชิกกาชาดที่เป็น คุณครูเข้ามาช่วยทางด้าน กิจกรรมในส่วนนี้ด้วยนะคะหลังจากที่ที่มีบุคลากรช่วยดูแลอยู่แล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้พักพิงที่อยู่ที่สนามช้าง International Circuit ที่นี่มีความพร้อมนะคะในการดูแลผู้อพยพทั้งหมดเพราะว่าเคยได้เดินหาเยี่ยมประชาชนเขา รู้สึก ดีใจมากแล้วก็พอใจมากเขาบอกว่าอยู่ได้แล้วก็รู้สึกดีใจที่อยู่ที่นี่แล้ว เขามีพร้อมทุกอย่างค่ะแล้วก็ ดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ที่นี่ให้ความกรุณานะคะในการดูแลผู้อพยพที่อยู่ที่จังหวัด buriram รู้สึกอุ่นใจแล้วก็การทำงานร่วมกันก็เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ รวมถึงของโรงพยาบาล buriram ด้วยนะคะค่ะท่านผู้อำนวยการก็ได้ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีในเรื่องในส่วนของกาชาดเอาอาสาสมัครกาชาดเข้าไปช่วยดูแลก็ได้รับการตอบรับดีค่ะแล้วก็พึงพอใจของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ